สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Lisana ก็จะมาแต่งหน้าลงคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คือจริงๆอ่ะวันนี้จะไม่ลงคลิป แต่ว่าคือได้ยินมาว่าเออ ปีนี้มันเป็นปีวัวนะ ตามปีนักษัตรอ่ะ ก็เลยว่าเออ เรามาแต่งซะหน่อยดีกว่า วันนี้ก็เลือกเป็นสีของวัวนะคะ ขาวดำนั่นแหละ จริงๆแต่งลุคนี้นี่คือลุ้นเหมือนกันนะ ว่าเออ ถ้ามัน fall out เนี่ย คือซวยเลยนะ เพราะมันเป็นสีดำด้วยมันแก้ยากนะคะ แต่พอพอลองแต่งออกมาเนี่ย รู้สึกว่ามันก็โอเคนะ ผลที่ได้ก็คือแบบไม่แย่เลยนะคะ เนี่ย ก็โอเคนะ หลังจากนั้นเราก็กรีดอายไลเนอร์ปัดมาสคาร่านะคะ แล้วก็ดึงเทปออก แล้วก็เขียนคิ้วนะคะ ให้มันยาวกว่าตานะคะ ถ้าเขียนคิ้วสั้นกว่าเนี่ย มันจะดูแบบไม่สวยอะ่ะ คือแนะนำว่าถ้าแต่งแบบตายาวแบบนี้ให้เขียนคิ้วให้ยาวกว่าตานะคะ เป็นเทคนิคเลย ลงคอนซีลเลอร์ก็เป็นการทับอีกทีนึงนะคะ แป้งก็ลงอัดแข็งนะคะ shading พยายามลงให้เต็มนะคะ เพราะว่าลุคเราเต็มแล้วอะจะลง shading น้อยๆก็ไม่ได้นะคะ วันนี้เราไม่เฉดดั้งนะคะ ไล่หัวตาเลยให้สว่าง ปัดแก้มสีอะไรก็ได้นะคะ จริงๆวันนี้ปากอะเราอยากเลือกเป็นแบบสีชมพู แต่ดูสภาพแล้วไม่รอด ก็เลยว่าเออเอาสีแดงมาทับแล้วกัน วันนี้จะเขียนขอบปากอะออกมาด้วยนะคะ เหมือนที่แบบมันเหมือนฉีดฟิลเลอร์อะไรเงี้ย หลอกตาว่าปากใหญ่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ลุคนี้ ไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่าอะค่ะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good.